คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันซึ่งในวันนี้แพทณปภามาในชุดเบาๆ
เฉยๆ ไม่ได้ไม่ได้สวยอะไรมากมายไม่สวยไม่ได้แต่งอะไรเยอะ ก็ลงรองพื้นสองรอบติดขนตาเขียนคิ้วทาปาก ทาตาก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะ สามชั้นมีผ้าขนหนูสองผืนข้างในแล้วก็มีตัวนี้ข้างใน ตัวนี้ แล้วตัวนี้ หนามากเป็นผ้าแบบผ้าลมแบบลมไม่เข้าอะค่ะแล้วก็ อันนี้ อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีแข็งๆนี่รองอีกชั้นหนึ่ง
แอะเบามาก เบาชนิดที่เรียกได้ว่าควรจะนัดมาแต่งหน้าทำผมและก็แต่งตัวกันตั้งแต่ตีสี่เลยทีเดียวเชียวล่ะค่ะแฮท คุณผู้ชมค่ะในละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันนี้มีการโชว์ศิลปะของประเทศญี่ปุ่นหลายอย่างด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือการตีกลอง
ก็คือว่าแต่มือมือให้คือให้ให้มันขนานกันอย่างนี้ ตีเหมือนก็
แอะแอะ อืมแค่ตีกลองได้อืมอาการต้องมาขนาดนี้เลยล่ะคะใช่ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแอบรักออนไลน์ละครที่มีแอนทองประสมเป็นผู้จัดและควบตำแหน่งนางเอกไปพร้อมๆกัน และแน่นอนว่าผู้กำกับนั้นคือผู้กำกับคู่ขวัญพี่แอล ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ายามกำกับจะใส่อารมณ์ที่สมจริงและยิ่งใหญ่ในการซ้อมเพื่อให้นักแสดงได้ดูเป็นตัวอย่าง เช่นฉากนี้เป็นต้น
ของกุญแจอะไรไม่รู้ โอ้ทุกคนหันมาโอ้ว้าวคุณพิทยาคุณพิทยา หันมาอย่างนี้เลยไอ้ขับอย่างนี้เลยเดินมาอย่างนี้เลย เอออย่างนี้เอออย่างนี้
เอะเอะชนซะจนหัวทิ่มกันเลยทีเดียว แอะพี่แอลคะแอนฝากบอกว่าปราณีกันบ้างเถอะค่ะคุณพี่เอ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  คุณผู้ชมคะละครเรื่องแอบรักออนไลน์นี้มีนักแสดงหลายคนที่เคยร่วมงานกันมาแล้วในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัวและแต่ละคนก็ขึ้นชื่อเรื่องการปล่อยมุกสด ในเวลาถ่ายทำจึงต้องมีการเรียกสมาธิกันอย่างแรงกล้า
โถ่เอ้ยมันอทินนาทานา ช่วยแปลหน่อยครับ การไม่มีโลกเนี่ยเป็นลาภประเสริฐ
อะไรวะเนี่ยพี่คะ โอ๊ย อาทิตย์นาก็ไม่ใช่ต้องแก้มุกพี่
ตึงเครียดมากไปก็อาจจะส่งผลให้ความสุข
ระวังคนนี้หน่อยนะคะ
ทำไมครับ
กินเก่งมากเลยนี่วันก่อนคอมเพรสเซอร์หายไปเครื่องนึง
เนี่ย มุสยารับน้องแล้ว
มีอะไรเบียด
ก็จะคอยระแวงว่าคนอื่นเขาจะคอยจับ
เฮ้ยเอาเราเฟย เอาตายตายเข้าคุณลุงเลยนะขอโทษขอโทษขอโทษ
คะแนนของพวกเธอวัดจากความสามารถของพวกเธอเอง
อืมงานนี้บอกได้คำเดียวว่า อาการน่าเป็นห่วง
ไม่รอดหรอก อะไรวะเนี่ย
พี่คะ
ไม่รอด ไม่รอด
มีอะไรเบียด
อาการน่าเป็นห่วง